เฮ้ยเราต้องรอดเราต้องรอดเกมนี้ต้องรอดขอเถอะเมตาสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะเหมือนกับคลิป ที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปที่แล้วจะเกี่ยวกับ perk พลังงานสั่นในการเอาชีวิตรอดด้วย perk เดียวนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดด้วย perk เดียวเหมือนกันครับแต่จะใช้เป็น perk ประจำตัวของ Sable Watch นะครับผมซึ่ง perk ที่ผม อยากจะใช้นะครับและเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบเรียกว่าคือ โอกาสรอดเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าน้อย แต่ก็เรียกว่าเสี่ยงๆนะครับซึ่งมันคือ perk ภาวนาแมงมุมทอใยนั่นเองครับ เมื่อเราเนี่ยภาวนาครบ120วิแล้วเนี่ยนะครับผมเนี่ยตัวเราเนี่ยครับจะติดเอฟเฟกต์สถานะปลอดกำบังหรือก็คือบาดเจ็บตลอดเกมติดผุพังตลอดเกมนั่นเองครับซึ่งไม่สามารถที่จะ heal หรือรักษาได้นั่นเองนะครับผมผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมจะได้รับความเร็วในการซ่อมแซมเพิ่มขึ้น 10% อย่างถาวรนะครับ เครื่องปั่นไฟทุกเครื่องนะครับจะมีความคืบหน้าขึ้นมา 10% เราเนี่ยแค่ปั่นไฟให้ครบ 90% มันก็จะเสร็จและเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นก็จะเสร็จเลยนั่นเองครับผม ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเป็น perk ที่เรียกว่ากินเวลามากมันเป็น perk ที่แบบว่ามัน น้อยนะครับ มันน้อยมากนะครับที่เรียกว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะมาร่วมวงกับเราด้วยนั่นเองที่จะมาร่วมวงในการภาวนาด้วยนั่นเองมันค่อนข้างจะน้อยครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่าคลิปไม่รู้ว่าเกม ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็มาดูกันก่อนนะครับเผื่อว่าจะแพ้หรือชนะก็ไม่รู้ครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นอยู่2เกมนั่นเองครับไป let's go ครับ <coughs> ระหว่างที่รอโหลดห้องนะครับผมก็ เมื่อเจอห้องแล้วตอนนี้ก็เจอแล้วนั่นเองครับ เข้ามาในเกมแล้วไม่ใช่เจอห้อง โอ้อันนี้ผมต้องดูอันนี้ผมหา basement ก่อนนะต้นเกมเนี่ยคือ ไม่รู้ว่าแล้วแต่เทคนิคของคนเล่นนะครับแต่ว่าผมจะเอา basement ก่อนอย่างแรก แล้วผมจะภาวนาก่อนเลย เพราะต้องการให้ทุกคนเนี่ยไอ้เพื่อน ร่วมทีมของเราเนี่ย ได้รับความคืบหน้าของเครื่องปั่นไฟมา สวัสดี ได้ความเร็วการปั่นไฟไม่ใช่ความคืบหน้าความคืบหน้าก็ส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้มันมาแล้ว อันนี้เพื่อนคงรู้แล้วว่าผมกำลังทำการภาวนา เพราะเห็นทุกคนนะทุกคนรู้หมด เพราะว่าใช้เวลานานมาก และ มันกินเวลา แต่ผมว่ามันไม่ไล่ลงมาหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งมาเหรอ มาเปล่าช่วยกันร่วมภาวนายังดีหน่อย เพื่อนโดนไล่นะแต่อย่ามาหานะ ไปพ้นที่อื่นเลยไปที่อื่นเลยไปที่อื่นเลย เพื่อนโลกแบบนี้ ข้างบนด้วย เพื่อนภาวนาอยู่ไม่เป็นไร อันนี้คือผมวิ่งก่อนเลย เฮ้ยแล้วเป็นโอนี้ลืมไปเลย ไปช่วยเลยไปช่วยเลย แล้วประเด็นคือเป็นโอนี้โอ้โหตายแล้วทิ้งรอยเลือดไปอีกแล้ว เห็นนะ พี่ ทิ้งเครื่องนี้ไปที่อื่นก่อนเลย ประเด็นโอนี้มันจะมองเห็น ก้อนเลือด ถ้าได้เห็นเนี่ยมันจะรู้ว่าตำแหน่งของผู้รอดชีวิตอยู่ที่ไหน โดยเฉพาะคนที่ เจ็บตัวโดยเฉพาะคนที่เจ็บนะ เนี่ยโอนี้มันจะรู้ เมื่อกี้ผมดูอะไรสักอย่างจะไม่ได้ดูไม่ได้โฟกัสที่เกม ต้องรีบเสร็จแล้วต้องรีบเสร็จแล้ว โอ้ยเฮ้ย วิ่งตีนแตกแล้ววิ่งตีนแตกแล้ว โอ้ยยึดเครื่องนี้มันกั้นเครื่องนี้ไว้แล้ว ฮิวไม่ได้นะฮิวไม่ได้นะ เร็ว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 จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว จะโยโยโยว่าไง จะเอาเครื่องนี้เนี่ย จะเอาเครื่องนี้เนี่ย มา รีบเลย เครื่องนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปโดดไปเครื่องแถวบ้านเล็กต่อ เอาส่วนบ้านเล็กไว้ที่หลังก่อนแล้วกัน เดี๋ยวว่า ก็ละ กำลังปั่น ช่วยกันปั่น เพื่อนไปปั่นแล้วเพื่อนหนีไปแล้ว ไอเซเว่นวอลอีกคนนึงอย่าเพิ่งตายนะ มันก็เสี่ยงนะโอกาสรอดถือว่าน้อยนะเพราะว่าผม มันอยู่ที่ทีมคือประเด็นอะคือไอรอดอะผมว่ามันรอดแต่ประเด็นนะครับมันอยู่ที่ทีม ถ้าเพื่อนมันแบบมันไม่รีบตายอะ นั่นแหละโอเค โอ้ โห โดนแล้ว โดนได้ครับรออะไร เพื่อนมันเล่นไปแล้ว ติดสตาร์ทไว้ด้วยหนึ่ง อุ้ยล่วงอ่ะเอ้ย ตึงกันเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนปั่นไป โอ้โหมาเสิร์ฟถึงที่เลยประเด็นเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั่นเซ่คนนั้นปั่นอยู่คนนั้นปั่นอยู่ ช่วยเลยช่วยเลยเลยเลย คนนั้นใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว มันแล้วมันเสร็จเฮ้ยมันไม่เสร็จวะ หรือว่าข้างในเสร็จเลยนะเพื่อน เพราะว่ามันยังไม่พังเครื่องมันยังไม่ได้กระทืบเครื่อง เพื่อนมันชี้แล้วก็มันจะจัดการนะ โอ้โหมันเสร็จแล้วมัน perk เหรอ อุ้ย ว้าวเหี้ยมันมา มันเดินติดอ่ะ ไอ้ มึนเลย เดี๋ยวที่เดิม ขึ้นมึนเลยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเสร็จแล้ว เสร็จสักที มัดด้วย เอ้ยเอาเสร็จแล้วเอาเสร็จเลยรู้แล้วดิ โอ้มันไม่โอ้มันเฝ้าแล้วอ่ะ ปัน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  เสียความคืบหน้าขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเสร็จแล้วโว้ยมา มันรอดได้เพราะเพื่อนมันอยู่ที่ทีมด้วยประเด็น โอ้ไม่ โอ้โหเอ้ย ทำไมมันไม่เอาข้างหน้าวะ เฮ้ยเราต้องรอดเราต้องรอดเกมนี้ต้องรอดขอเถอะเมตตาด้วยไม่เมตตาว่ะแล้วดาบมันไปไหนอ่ะ เฮ้ยหลุดแล้ว รอดแล้วเว้ย รอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ย นี่แหละ นี่แหละครับ no way no way ฮ่า เอ๊ะ เอ๊ะดีๆไปหน่อยเนาะ เป็นไปไม่ได้ no way มันหลุดได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรไปดูเกมที่สองทุกคน เอาล่ะครับเข้ามา เกมที่2ไปแล้วและเกมแรกรอดได้ไงไม่รอดแบบ มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ ขนาดทีมยังบอก no way <laughs> ยิง เฮ้ยก็สะใจ สะใจมาก <laughs> ไม่เป็นไรเอาเฮ้ย เครื่องมันอยู่ไหน อุ้ยซาดาโกะ แอบก่อน นี่ไง ทีวีอยู่แล้ว อุ้ย วาร์ปเลยเหรอ มาถึงวาร์ปเลยเหรอ เฮ้ย เอาละเครื่องนี้เสร็จแล้วป่ะเดี๋ยวไปหา วงแหวนภาวนา ดูเหมือนว่าจะไล่โอ้ยยังไม่ไล่ใครแต่ฟงหมิ่นน่ะเจ็บ ไม่รู้ละ เฮ้ย โอ้เฉย ไม่รู้ละขอทำการ ภาวนากันเลย ใครไม่ร่วมวงก็ช่างแล้วกัน รีบภาวนาซะ เอาละ ทำการปลดปล่อยแล้วได้แต้มมา 1,500 มาแล้วมาแล้วครับ โอ้ไม่โดนโดนโดน โอ้โห อยากจิกหัวตบซาดาโกะจริงเลย เพื่อนก็ ตะขอมันก็ใกล้ก็ใกล้เนาะ มันจะมีใกล้ๆมันก็มีให้แต่พอเล่นเองนะขออยู่ใกล้ๆ <laughs> ไม่เข้าใจ แล้วประเด็นคือเพื่อนเจ็บหมด แล้วผมต้องปั่นได้เสร็จเลย ไม่รู้แล้วยังไงแต่เกมนี้ คือตอนแรกนึกว่าชิลนะไม่ชิลแล้วเพราะว่ามันล้ม เพราะเพื่อนมันเข้าเฟส2ไปคนหนึ่งแล้ว และเจ็บทั้งและตอนนี้คือเจ็บทั้งตี้ทั้งทีม นี้ก็ต้องปัดไฟอย่างเดียวละเพราะว่าผมเนี่ย ผมยังไงผมหิวตัวเองก็หิวไม่ได้อยู่แล้วไอ้ เฟิงบินล่วงไปละ อุ้มแน่นอน ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดนึง เพื่อนตายหนึ่ง หิวหิวเหิมบ้าบอเลย อีกคนหนึ่งปั่นให้เสร็จเลยเร็วๆเลยอยู่แถวข้างล่างก็นั่นนะว่าแล้ว เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน แล้วมันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เลยผมไม่เปิดเลย เฮ้ย ไม่ช่วยอ่ะ โอ้โห ไอ้นั่นคนไร้น้ำใจ ประเด็นคือผม ไม่ได้ละ ผมจะคิดอยู่ว่าจะเอาไงผมไม่น่ารอดชกขอโทษด้วยเพื่อน ขอโทษนะนี่คือผมไม่ได้โยนเกมนะบอกก่อนนะว่าผมช่วยไม่ได้จริง ประเด็นคือไอ้คอเด็ดอะมันไม่โดนเลยไง แต่ทีนี้ คือมันหนีออกไปเลย คอเด็ดเนี่ยเล่นแย่โยนทิ้งเพื่อนโยนเกม แต่ ผมบอกก่อนนะครับว่าจะเอามา perk เดียวหรือ no perk เหมือนออนอะมันไม่สำคัญหรอกครับมันสำคัญคือ เรา มันอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมและก็สถานการณ์ของเกมด้วยว่ามันตึงไหมหรือมันชิลไหมมันอยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละเกมด้วย มันก็เลยแบบเอ้ยอันเนี้ยคือผมรอดได้นี่คือเพราะทีมนะ บางคนเนี่ยคืออย่างไอ้เฟิงหมินเนี่ยอยู่ดีมันวิ่งเข้าไปโดน ทั้งๆที่รู้อยู่ว่ามันสามารถเล่นหลอกไฟได้อย่างนี้แต่บางคนอาจจะไม่รู้ไม่เป็นไรไงไอ้เรื่องคือเฟิงหมินไปโดนปุ๊บอันเนี้ยคือผมก็ฉลับหนีออกมาได้แล้วแต่ประเด็นนั้นถ้าหากว่า เซเบิลวอตเนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่ถอนตะขอตั้งแต่แรกนะเขาก็มีโอกาสที่แบบยังอยู่ได้นะเล่นต่อได้ด้วยและไม่ตายด้วย แต่เนี่ยมันมีโอกาสช่วยเพื่อนนะแต่มันไม่ยอมช่วย ไม่เป็นไรอันไหนก็ผมรอดมา2เกมแล้วถือว่าขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะ100 sub แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับ